Where is it? โอ้คนเยอะมาก This one. ให้ดูรายการอาหาร เออ อันไหนน่ากิน อันไหนน่ากิน เดี๋ยวค่อยสั่งให้ดู <laughs> กิ๊กคนเดียวทำให้ตะบะแตก ต้องมาหาติ่มซำกินในเมืองดูสิเนี่ย
You bet.
<laughs> สั่งปลาทอด เดี๋ยวมีมาอีก
เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
ไปเลย
What is that? <laughs> ดูว่าเอา อะไร
The one with the pork. You have the one with the pork.
สั่งไอ้นี่มาห้าที่ กินกันคนละที่แล้วเอากลับบ้านสามโอ้ this one look good too. นี่หมูซี่โครงหมู
You don't want that, right?
อ่ะ ไม่เป็นไรแมวก็กลับบ้านมันเขาไม่มีซุปไม่มีอะไรหรอ อยากกินซุป
You want wonton soup?
คนกินเก่งคนนี้
กินแหละ
กินเก่งมาก กินไม่หมดขนกลับบ้าน เราหยุดแล้วท่านล่ะ หยุดแล้วยัง ไม่ไหวแล้วอิ่มมาก คนนี้กินเก่งจริงๆ ของเหลือเยอะแยะเลย เอาเหลือกลับไปบ้าน มีคนรอกินอยู่ เสร็จแล้วกินไม่หมด <laughs> ขนกลับบ้าน ฉากินข้าวหมดหม้อเลย <laughs> เยี่ยมมาก โอเค กลับบ้านได้ เออ 75 เหรียญ กินกันสองคนแต่ว่าขนกลับเยอะแยะเลย ดีนะวันนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่